ครับพนม
เอาไปนี่ก็บอกว่าน้องก็ไม่ได้
พอดี
อยู่ว่าจะเอาไปหมอด
บัดนี้พร้อมกับตั้งจิตให้เป็นสงบนะครับ ก็ ถ้าเบาเสียงได้ก็เบานะครับ เพราะว่า ลำดับต่อไปก็จะได้เชิญเหล่าเทพนะครับ เทวดา เพื่อที่จะได้มาอนุโมทนา นะครับ ในพิธีแล้วก็ได้ส่งบุญส่งกุศลให้กับ เจ้านาคได้อย่างเต็ม 100% นะครับ เอาไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัพเค กามิ จารุเปกิริสิกรตะเตจันทริเค วิมา ริ ทีเประเทตคามิตารุวนาคา เน เคหาวันทุมหิเค เต ภูมิมาจยันตุเทวาชรัทละวิสเมยคะคันทัพเน ปานาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธาวเมสุนัน ตุ ข้า แด่ภูมิเทพนิกรอมรพรหมินทร์อมรินทิราธิราชองค์อาจเรื่องฤทธิ์สิงสถิตอยู่ในทิพยะ วิมานแมนแดนสวรรค์ชั้นสักกามาพจรอีกทั้งอมรเทพเจ้า อันมีไม้สวนสักดาเดชอยู่ขอบเขตจักรวาลน้อยใหญ่ไตโลกธาตุเราเทพเทวดาเจ้า ทั้งหลายที่อยู่บนสวงสวรรค์เราเทพเทวดาเจ้าที่อยู่ตามภาคพื้นดินอยู่ตามภูผาป่า ไม้ ตามห้วยหนองคลองบึง อยู่ตามทุ่งอยู่ตามท่าตามไม้ตามนาตามเมืองตามศาลตามบ้านดู แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเป็นเขา ปู่หลวงอันเจ้า หลักบ้านปู่ตาเมาเจ้าแก่นเอาเป็นประธานวันนี้ถือว่ามือสั่นวันดี มือสีวันสอบเหมาะแล้วเด้อได้ประกอบการมงคล เป็นเลิศ ซึ่งก็มีคุณพ่อศาสตร์ศรีสมบัติคุณแม่สิริวัลศรีสมบัติให้ข้าพเจ้านั้นได้มาบายสีสู่ขวัญให้เจ้านา บอกชื่อตัวเอง
บัณฑิตศรีสมบัติ
นายบัณฑิตศรีสมบัติ ฉะนั้นผู้ข้าจึงได้ บอกกล่าวเล่าแจ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้านั้นได้กล่าวถึงขั้นต้นแล้วนั้นน้อมเสด็จดังลงมายังสถานที่ พิธีการมงคล ด้วยการสวดมนต์บนสายสิญจน์เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขให้กับเจ้านาค ให้ได้มีความสุขในการ ที่จะเข้าไป บวช เป็นพระสงฆ์ตามรอยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาลนาน เธอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิสังฆัง อายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัตตานังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัตตานังเต ชีวิตังยาวะนิพานังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวะเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตตายาภาวิตายาภาวริกตายายานิกตายาปาริจิกตายาสุสมารทายาอิเมเอกานิสังสา ปาติกังขาติอิธามโวจาภาสิตังอภินัน ตินาโห
เสียสีสี สีสีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีเลิศล้ำเป็นวันในทั้งพุทธบาทปราศจากข้อหาย หายเสียงว่าสุนยิน เป็นมือดีมือเนียนแล้วแม่นมหาชัยได้เลิกงามยามดีปอดลาภ ด้วย เป็นมือราศีแจ้งแสงทอง บอกมุน เป็นมือสิริมงคลเป็นมือก่อลางบำเพ็ญ สร้างศาสนา เพิ่นจังให้พามมาไว้สีให้สู่ขวัญให้เจ้านาคผู้สิได้ไปบวกศึกสร้าง ทรง ผ้าดอกคงเหลือง เจ้านาคเอ๋ยเจ้ากาสิได้ลาภัยเบื้องข้าตะวัดแม่นของโย เข้าไปบำเพ็ญเพียรถือศีลบรรพระองค์เพิ่นทรง ไว้ อุทิศกายโนใจตั้งหวังเอาบุญนอน ต่อ ฮอดให้พร้อมคุณหมอคุณแม่ที่เพิ่นได้ก่อลาง ว่าแม่น เฮา น้ำตลอดทั้งปลายกำปู่ย่าดอกตายายญาติทั้งหลายผู้ใดมานอกในมือนี้ สิขอลาไปถือศีลสร้างทรงศีลนอผนวดบวชนำองค์พระพุทธเจ้า ให้บุญเป่าแม่นรักษา ขอมุ่งหวังตั้งหน้าเอาสังฆาเนอ มาผ่าน นุ่งสบงจีวร ไว้ เป็นศิษย์ไทย ทานพระผู้ เจ้านางเอ้ย มือนี้ญาติพี่น้องกันจังได้มานั่งรองมานั่งออมพา ขวามือ ส่วนกันมาเต่ามาสู่ขวัญในเจ้าเด้อเจ้านาคเอ้ยเจ้ากะสิได้ลาพ่อแม่ลาเท่าแก่พี่น้องญาติบางพองมีศรัทธาหลายในเสือศาสตร์ในไตอาจบริขารมาในงานบริโภคมีเบิดถ้วยตกและขันทีเล็กจระดีอันโค้งกาสลาท่านบ่อื่นจากมีหลายหลากมาหุ้มกันเพื่ออยากเห็นจอมขวัญจอมคำยอดแก้ว ผู้คิดดีๆแล้วไปบวชลาไปบวชในพระรัตนตรัยจอมพระไทยสุดยอดท่านตลอดนอกกองบุญหวังเอาคุณพระเจ้าลูกน้องเอาบรรพชา ลูกน้องเอาบรรพชาเพื่อให้เจ้านั้นได้พ้นโทสะละความโกรธละความหลงจังได้ลงกองบวชให้เจ้าได้ไปสวดขอพระวินัยตามวิสัยอยู่ในโบสถ์ละโทษนอ ว่าจองจำเงินคำจับใจเป็นหนี้ไทยทอนนี้ บ่มีจากสิ่งที่ได้เป็นแก้วปิงพรหมจรรย์มาห่มกันสุขสำราญหรือเดชพ้นจากทุกเจตสุขสวัสดี จัตตารโรธรรมาวุติธรรมทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภระปฏิภาณอันทวนหาทวนหกอธิปไตยทวนเจ็ดโปรดเสด็จดอกลงมา รักษาให้เจ้านาคให้เบิดแล้วเชิญเอาขวัญนาคแก้ว ได้ยินแล้ว ให้ด่วนมา ว่ามา เด้อ ขวัญเอ๋ย ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ยเจ้านาคเอ๋ยไป เล่นน้ำมัชชาลอยลองอยู่ในห้องกวางสมุทรคุณแม่นนาที มา พี่ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้านาคเอ๋ยมาเตรียมนอนตัวบวชมาฟังสวดปฏิโมกขังมานั่งอยู่ในอาจมา ให้เจ้าฉลาดในความในสดใสโนปานเว้น สดใสนกปานแว่นถึงแก่นแก้วเป็นอีกสังโฆมียโสเกียรติกอง หรือเจ้านาคือคนอ่อนซ้อนงามเจ้านั้นในของผางามสง่าถือศีลให้ได้ยินเสียงเทศให้ได้กงเกตนอกเกศา ให้ได้เทศนานอสอนสั่งนั่งอยู่ในอาฉลาดในภาเวไล สดใสนอกปาน แวน ยังว่าแล้วให้ได้เป็นอีกสั่งโคเด้อเจ้านา ว่ามาเด้อ ฟังเลยว่ามาเด้อ ฟังเด้อ เจ้าได้บวชทดแทนคุณบิดามารดาเลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เขาตั้งแต่เจ้านั้นอยู่ในคันแสนพันพวงเมียเจ้านั้นก็ลำบากปินลาของเอ็นแม่นไปมาเอ็นแม่นไปมา ว่าเจ้านั้นสิคบขาดแก้ว ว่าลมหัวลวงสิมาตีลวงเจ็บวงวง เจ็บเพียง เจ็บเพียงว่าเจ้าสิคลอดนมออกจากท้องแม่ละมันดาเอ็นวงแม่นั้นขาดเพราะเป็นน้อยเอ็นน้อยแม่นั้นขาดเพราะเป็นคันแม่เจ้านั้นเจ็บไปทางเหนือเมื่อเขาอยู่กำถึงทิ้งไฟควันไฟสุมมุมดอกมุมตาตามแขนขาเผียวไข่ ไฟแตกใส่โพงพองผิวหัวมองเหลืองลาตุ่มกะมีเบิดตามแข้งล้อตามขาตามหัวตัวและตนทุกละล้นเหลือแสนนอนสะแลนนางเผากินเข่าจีกับก้อนเกลือกุ้งกันกินน้อยอยู่ต่อยต่อยนุ่งสิ้นซอยหน่อยอยู่กำถึงกิ่งไฟ พ่อเจ้าเรือผู้คำคุณไฟเดินทางไปกลางป่าหาพื้นมาพร้อมเตรียมทัน10 กว่าวันคุณเลือบ้านปีหนึ่งยากลึกซึ้งทั้งสองพ่อแม่กับปองเลี้ยงลูกตั้งเชือกผูกหัวพัน10 กว่าวันกว่าที่ได้พบควาดโล แก้วพ่อแม่มีใจเลี้ยงลูกน้อยยามลูกพ่อไงต่อยต่อยแอวกินนมแม่ก็เอามาซ้อมมากินนมกินจู แล้วกระโจมใส่เอานอนหาอาพรมาผมให้เพียรเลี้ยงลูกกันไทยบ่มีกี่วันผู้อยู่มาแรงวันมาแรงมีทุกที่พร้อมเพียรละวันวันคืนและเจ้านั่งเฝ้าแม่นดูแลแม่ยำเขาป้อนแลวันละสามทีแม่นี้ไปใส่กะโมใดเมื่อนี้ลูกคิดดีคิดใด ตัดสินใจออกไปบวชผนวดในศาสนา คอยควันเจ้ามา อยู่ ใน ลางว่ามาเด้อ ควันเอ้ยว่ามาเด้อ ควันเอ้ยมาฮอดแล้วแถมพรให้เจ้าก่อนว่าอุอะมุมะมุนมา มหามุนมังลังมาไหลมา หาเจ้าหน้าเธอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังมาอันนี้หาแก้วอันวิเศษอันประเสริฐอันล้ำเลิศยิ่งนักหนายกไว้เหนือหัวเกศเขาตาบต่อเท่าตัวสีวังสาธุพุทธังธัมมังสังฆัง อาหังวันทาผู้ข้าขออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดจงได้มานิมิตให้ได้มาสมคิดมโนไว้ด้วยในยะคาถาเดือสุนันตุพุนโตเย เทวสังฆาตุราเทพเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จมายังสถานที่พิธีการออกมงคลที่ผู้ข้ากำลังจะมาพุ่มนามนให้ได้เกิดสิริมงคลกับเจ้านาคด้วยในยะคาถา สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายะทุนนิมิตังอาวมังครังวินัสสันตุ ชยันโตโพธิยามเรสกายานังนันทิวัตตเนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปันรังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอัคคัปปโตปะโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปภาตังสุหุทิตังสมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักกินังปทักกินาทิกตวาสังคันเตน้ำอันนี้น้ำอันนี้เป็นน้ำดีเป็นน้ำมนต์ไหลมาสอกคนตนพระเจ้าเด้อให้ผู้ข้าได้มาปลุกเสกให้ได้เป็นเอกของขังพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังสามแก้วอันนี้ใส่งามปานแว่นแยงเงาไหลบ่อเศร้าเที่ยวปาดพญาไทยหูงูซุ่มผีหายน้ำมนต์ไฟสิใสไข่วัดน้อยไข่วัดใดไข่ไทยฟอยไข่รุ่งมาต่อยไข่ลาศาสตร์น้ำมนต์ฟาดลงไปก็เก็บจังให้อุบัติเหตุเพศหายหูงูซุ่มผี โอม เพิก เพิก เพิกโอมเพิกเพิกสูยาสีมาลอสูยาสีมาจอกมาไถมาเทนามนอันนี้ผียันพดใส่บ้านผีกระต่ายพดใส่หลายโลกกระจืดไอหืดไอขนสารวนสารพิษแก้ได้ทุกอย่างหมูจงอากคบตอดขี้เข็บแม่งอดแม่เงางูเห่าสางหาเข้าป่าเหลียวเห็นเสือลงเรือเหลียวเห็นแขกูขเสียวน้ำมนต์นี่ดื้อแก้ให้หายไปของพระเมตไตรอันวิเศษเทศไว้เป็นพระคาถาให้ผู้ขาก้าวขึ้นมาเป็นบทเป็นบาทให้มาเป็นอำนาจเป็นน้ำมนต์หดใส่คนย่ำมือเศร้าลุกได้ไปง่ายหดใส่ย่ำใดพอเข็นให้กาลุดลอยหดใส่เด็กน้อยในก้านาบานหดใส่แม่ม่านคลอดลูกง่ายเคียงสมัยกว่าเก่าหดใส่ผู้เฒ่าเฒ่ากลับมาเป็นหนุ่มรอเป็นสาวหดใส่ผู้ผมขาวกลับมาดำอยู่คือเก่าเพิ่นให้ผู้ขานี่เด้อมาวิดมาเป่ามาไฟเคาะเขียนให้หายเสียงบ่เหลือหลอพุทโธกำจัดธัมโมกำจายสังโฆละลายสูญหายไปสัพพะเคราะห์สัพพโศกทุกคนทุกคนหายสิ้นไปตั้งแต่วันนี้ทุกท่านทุกคนเถิด
ไอ้ผมขาวกลายเป็นผมดำเนี่ย เอามาเลยเหรอ
อยากกลายเป็นผมดำเอาผีเสื้อมาใส่
นี่มาโหนมันดำเนี่ย
ข้าว อยากกลายเป็นผมดำบ่
เออ
มาจาก
มันเป็นพี่เสือแล้ว